สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เด็กทารกเพศหญิงอายุ เจ็ด เดือน ที่พ่อก็มีปัญหาทางสายตา ส่วนตัวเด็กทารกเองคลอดออกมาแพทย์ระบุเป็นทารกไม่มีม่านตา ลืมตาสู้แสงไม่ได้ สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับให้เป็นคนไข้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เผยพ่อแม่ยกมือไหว้ท่วมหัว หลั่งน้ำตา อนาคตลูกจะสามารถมองเห็นหน้าพ่อแม่แล้ว วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายโชคชัย วัฒนกุล นายอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยกรรมการเหล่ากาชาด อำเภอหนองวัวซอ ร่วมกันทำพิธีมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน สี่พัน บาท แก่ครอบครัวนายวิทูล ล่าโนนตุ่น อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี และนางสาวสุรินดา ล่าโนนตุ่น อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ เก้า บ้านหนองแซงสร้อย ตำบลน้ำฮ่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีลูกคนที่สองที่เป็นเพศหญิง อายุ เจ็ด เดือน ชื่อเด็กหญิงชนทิชา หรือน้องเบ้น ล่าโนนตุ่น แต่เกิดมาเป็นเด็กทารกที่ไม่มีม่านตา ไม่สามารถจะลืมตาสู้แสงสว่างได้ นายโชคชัยกล่าวเปิดเผยว่า เมื่อประมาณสองเดือนเศษที่ผ่านมา ได้มีนายอัฏฐาพิษ ปัญญาพิสัยยุทธ ผู้ประสานงานอาสาคนพิการของหมู่บ้านหนองแสงสร้อย ได้นำครอบครัวนายวิทูลและลูกสาวที่เป็นเด็กทารกไม่มีม่านตามาขอความช่วยเหลือ ซึ่งต่อมาทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ได้ส่งข้อมูลหลักฐานไปให้โรงพยาบาลศิริราช และจากการที่ทางอำเภอได้ออกเดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ปรากฏว่าครอบครัวของนายวิทูลมีสภาพที่ค่อนข้างยากจน ไม่มีเงินที่จะทำการรักษาดวงตาของลูกสาวได้ เพราะที่ทราบมาว่าม่านตาแต่ละข้างนั้นต้องสั่งจากประเทศสหรัฐอเมริกา และมีราคาข้างละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเศษ ซึ่งทางอำเภอหนองวัวซอจะได้รายงานเหตุการณ์ดังกล่าวไปให้นายกสมาคมเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีต่อไป นายอัฏฐาพิษกล่าวว่า หลังจากที่มีข่าวออกทางสื่อไปแล้วนั้น ตนเองในฐานะผู้ประสานงานคนพิการประจำหมู่บ้าน ได้ช่วยเหลือให้นางสาวสุรินดา ล่าโนนตุ่น ผู้เป็นแม่ ทำหนังสือฎีกาส่งไปยังสำนักพระราชวัง เพื่อขอความช่วยเหลือรักษาดวงตาของเด็กหญิงชนทิชา หรือน้องเบนลูกสาว โดยล่าสุดได้รับการแจ้งมาจากเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังว่า ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเด็กหญิงชนทิชา หรือน้องเบนล่าโนนตุ่น เข้าเป็นคนไข้ในพระบรมราชินูปถัมภ์แล้ว โดยในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้ ร้อยห้าสิบหก ตนจะพาครอบครัวของนายวิฑูรย์และเด็กชายณัฐวุฒิ หล้าโนนตุ่น ไปพบกับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง เพื่อนำตัวเด็กชายณัฐวุฒิไปโรงพยาบาลศิริราชเพื่อตรวจยีน และในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะพาครอบครัวนายวิฑูรย์และเด็กหญิงชลธิชาเดินทางไปทำการผ่าตัดดวงตา นายวิฑูรย์และนางสาวสุรินดา หล้าโนนตุ่น พ่อแม่ของเด็กหญิงชลธิชา หรือน้องเบนซ์ หล้าโนนตุ่น กล่าวถึงความรู้สึกต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่า ขอขอบพระคุณกาชาดอำเภอหนองวัวซอ ที่ได้ให้การช่วยเหลือ พร้อมกับยกมือพนมและกล่าวว่า ขอขอบพระคุณต่อสภากาชาดและพระบรมราชินีนาถที่ได้ทรงรับลูกสาวเป็นคนไข้ในพระองค์ และกล่าวด้วยน้ำตาว่า ในอนาคตลูกสาวจะสามารถมองเห็นหน้าพ่อแม่แล้ว
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว